นหั้น แล้วพอดีทางบ่เตียงเพิ่นบอกว่า เพิ่นให้รวมแต่เรื่องบุญกองข้าวแต่ว่าเรื่องที่ว่าค่างัวสำหรับโรงเรียนเพิ่นบ่ให้ค่าสัตว์เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอกแบบนี้
อืมต้นไม้ฆ่าสัตว์ อืม คักๆๆๆเด้อ เนาะ
โดย
อ่าอาจั่งใดก็ขอบมุกขอบใจไปทางพ่อทีละเด้อ
โดย
เลย
ขอบคุณขอบคุณทางพ่อทีหลายๆเด้อที่ยังสงสารและเมตตาลูกอยู่ ขอให้พ่อทีจงดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีบ่ว่าจะเดินทางไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัย ขอให้
กราบสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคือเก่าคือเดิมกับช่องสาวบุญมาพี่น้องเอ้ยพ้อกันมื้อนี้เนาะ รับสร้างมาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มามื้ออื่นหยุดเด้อพี่น้องเด้อเนาะแจ้งให้ทาง เอฟ ซี เขาได้รู้นะมื้ออื่นนี่บ่ได้มา มื้อนี้น่ะมาป้าพี่น้องมาฮอดจอดถึงเพิ่นมาส่งแห่กับทรายแล้วพุ่นน่ะ ล้านสี่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่แห่กับทรายนี่เนาะอ่าว่าเป็นเงินของผู้ใดซื้อแห่ซื้อทรายที่เตรียมสิมาอ่า เทกันเปื้อนรอบเฮือนพี่น้องเอ้ยสั่งมาแล้วเพิ่นมาตั้งแต่เจ็ดโมงเพิ่นโทรหาสาวบุญเนาะ อ่ะมาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางสาวบุญก็ สั่งแห่กับทรายแต่มื้อวานนี้เนาะมาเพิ่นก็มาฮอดมื้อนี้สร้างมาสามคนพี่น้องเอ้ยทางอั่น สร้างเอเพิ่น ไปทางเฮือนเสาหล้าว่าซะไปเก็บให้มันแล้วก่อนว่าซั่นทางไอ้รถเพิ่นว่าเนาะ นะพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้สะบุญจักมันเป็นอีหยังพี่น้องเป็นเส้นเลือดเด้นี่ นะเส้นเลือดจั่งใดบุนี่ ทาง เอฟ ซี เขาจะสะบุญเป็นหยังเด้ดังแดงๆนี่ว่าซั่นเนาะอันนี้มันเป็นเส้นเลือดพี่น้องเส้นเลือดขอดนั่นแหละผู้เฒ่ามันก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวสิเข้าไปอัปเดตเบิ่งซะเนาะก่อนสิเข้าเบิ่งสะบุญขอขอบมกขอบใจเด้อ ทุกๆกำลังใจที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของสะบุญพี่น้องให้ติดตามเบิ่งนำกัน มื้อนี้แล้วแน่นอนอ่าติดกระเบื้องเรือแต่คันไดหน่อยนึงเนาะหรือว่าเพิ่นสิเทกันเปื้อนเลยบ่มื้อนี้จั่งใดลุ้นไปนำกันพี่น้องเอ้ย อ่าทางบ่ยอดก็ด้านในก็ทายาแนวแล้วแล้วเหลือแต่ทางหน้าบ้านกับบันไดเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวสะบุญสิเข้าไปอัปเดตเบิ่งก่อนว่าทางอ่าสร้างเพิ่น ทางไอ้รถกะเพิ่นกำลังผสมปูนเด้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ มื้อนี้เป็นจังไดเด้พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่ก็เป็น <coughs> มื้อบุญเนาะทางบ้านของสะบุญ เป็นมื้อบุญ อ่ากองข้าว อ่า บุญกองข้าวมื้ออื่นนี่โอ้ทางน้องน้ำฝน อืมโดยสบายดีเพิ่นมาฮอดแต่เช้าบ่นี่ล่ะ อืม เช้าเติบ อืมอืมอืมมาไว้เตรียมไว้เท อ่า กันเปื้อนหอบเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม อืม เด้ อ่ะย่างมาเบิ่งพี่ดูท้องใสเด้
ต้องใช้ไปยามกลับนี่นี่
อืมไปคือเก่าคือเดิมได้อยู่บ่เด้ท้องใสท้องขุ่นเลย
โดย <laughs>
อืมมาย่างได้แล้วบัดนี้อืม
บ่ได้ก็ไป
วันนี้สร้างมาสามคนพี่น้องเอ้ย อืม ให้ได้เพิ่นกวดเนี่ยให้ท้องใสสะออกบ่อนนี่ว่า
โดย
มันสูงเพิ่นเทกันเปื้อน เอะแอเพิ่นไปพุ่นบ่ไอ้รถ อ่า วันนี้เพิ่นเจ็ด เจ็ดมันแล้ว เพิ่นสิควัดออก ป้าเพิ่นมาฮอด เจ็ดโมงแม่นจักบ่
แม่นประมาณนี้แหละ
อ๋อ เราย้าน <laughs> เวียกเราหลายเราก็เลยอั่น มาแต่เช้าเราว่าโทร เพิ่นโทรเมื่อหาแม่ก็แต่หกโมงพู้น อืม อืม
เอามาแต่บ้านพุ่นนะ
ได้อยากมาแต่วานนี้วันนี้เราเลยว่า
มาแต่บ้านนี่
<laughs> วันนี้แล้วอีดอกมื้อนี้ แล้วเราจักว่าเพิ่นสิเทกันเปื้อนเลยจักบ่ไอ้รถ
เออฟังไปอยู่นี่
อืมเทไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะ
เปื้อนน้ำทาสีไปน้ำนั่นแหละ
อืม
มื้ออื่น มื้ออื่นบ่ได้มาเนาะ
มื้ออื่นนี่พักได้ลืมได้มื้อฮื้อหุ่นมา แม่นมื้ออื่นนี่หยุด ว่าสิอยากเอาน้ำฝนเมื่อน้ำบัดอีตนอีหลาน้อยนั่นแน่ อีตนเราไม่ตู้แล้วก็เอาไปโลดเมื่อโลดฉันแหละอีแท้ทางในเราก็บ่อยากให้เมื่อห่างแล้วเนาะ บ่เป็นหยังดอก อีตนอีนางน้อยนั่นจะได้เรางวกหน้างวกหลังโอ้ยแม่ไปใช่เด้ได้
โดย
นี่ อีกอย่างมันก็คันไปเมื่อนำแม่ก็ต้องเมื่อแต่มื้อนี้แล้วเพราะว่ามื้ออื่นต้องไปแต่เช้า
โดย
เดี๋ยวคันนั้นสิเอาจงมาไว้ให้กินอยู่ดอกจักจักถ้วย มาไว้ต้อน ไปต้อนสร้างนำ
โดย
อยากเอาเมื่อนำอยู่คันว่าเป็นผู้สาวซะบ่มีลูกก็เออสิเอาเมื่อนำอยู่ นี่ลูกยุย่างผัวอีกมันต้องใช้นอนบ่หลับตายห่าเลย ใส่บ่ยอดได้ดังพวก
อยู่ใน
<laughs> ประตูข่อยรับบ่ได้ <laughs> ข่อยรับบ่ได้ อืมอืมไปขึ้นเบิ่งทางเทิงก่อนแข่งไปทางนั้นไปโอ้โธ่เด้อไผอยากห้องท้องพี่เด้อซื้อขนมเนี่ยพี่น้องมักอันนี้เนี่ยมากับเอ็มร้อยเนาะซื้อแนวกินก็ซื้ออ่ามีมักกอกบ่ฝน
มีอยู่ไหม
นั่นล่ะอืมบ่อยากถือเกิบขึ้นได้ไดบาดนี้อ่าเกิบเกิบก็ต้องถอดชั้นล่างแล้วบัดนี้
พอแล้ว
อันนี้เพิ่นบ่ได้ถือเกิบได้เด้อบัด
เออ วันนี้เพิ่นบ่ให้ถือเกิบแล้วบัดนี้โอ้คักๆกูอยู่นี่แม่เจ้าก็หาแนวมาเช็ดผู้บ่ยอดแล้วเช็ดแหละแล้วแล้วบ่ห้องพื้นนี่บ่ยอด
ยังหอบนึง
เออยังอีกรอบนึงอ๋อเห็นบ่บ่ยอดแล้วถูได้ฝน
โดย
เออพาพลายมาถูเจ้าก็ได้
หาก่อน
เปิดออกเลิศใบนี่เปิดถูออกเห็นว่าว่ายอดละเห็นแล้วขี่ถูเลยแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วเราว่ายอดแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วเราว่ะอ้าวเฮ็ดบาทนี่ถอยกองก้นกระดอบกระดอบรถอืมสั่นล่ะอืมเห็นบ่สีมันหยาบที่ว่าปัดออกเอาแม่นยังดอกยาแนวนี่ได้ในพวกกันกระดาษนี่จุ่มน้ำบ่
บริจุม
จุ่มน้ำแล้วมันจังออกไงตัวที่กระดาษนั่นเด้
ว่าไปแล้วจังทูก็ได้ดอก
บ่เพิ่นอยากเอ้ยเห็นบ่นี่นี่เห็นบ่สีเด้นี่เพิ่น
โดยสี
อืมสีขนาดเราห้องอยู่ได้เนี่ยอันนี้มันเป็นสีขาวอ้างามเนาะฝนเนาะ
โดย
คักๆนี่นางเอ้ยผู้แบบว่าสีนี่อีกอย่างมันก็บ่ได้ค่อยเปื้อนเด้ <laughs> เอาใส่พยายามให้เอาจะกินข้าวเช้าแล้วบ่
จักน้ำพ้น
เจ้าเด้
ลูกไปไปรวมมา
ไปร่วมยังอ่ะ
ไปรวมเรื่องวัดเรื่องว่าแน่
อืมไปร่วมแต่เช้าแท้โอ้พยายามร่วมแล้วเพิ่นสิร่วมแต่เช้าบ่
แต่เช้ายามรวม แม่นเพราะว่ายันคนขับเอานาเอาหยังแหละยามบ่ทันเพิ่นก็ไปรวมหกโมงเนี่ยเพิ่นก็ตีแต่งไปรวมแล้วอยู่เฮือนในบ้านพุ่นแหละ
อืม เออ อ๋อ อ๋อ
แต่งแต่งแต่งก็ไปได้
อ๋ออ๋ออ๋อแต่งไปร่วมทุกมื้อบ่หรือว่าไง
โดย รวมจนกว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วพุ่นแหละ
โอ
บางเทื่อมั้นมีนั่นมีนี่เด้เพิ่มเติมสิเพิ่นก็แจ้งบอก
อืมฟ้ามียุงเลยได้ผลด้วยผู้
มี
เออผู้มันยังอันนี้หมดมันขึ้นมาไต่ยังอันนี้โอ้ประตูนี่หวานดีหมดขึ้นมาผู้เรือมันติด
ยังมาติดนำอันนั้นหั่นฉี่หั่น
บ่มันไต่มาแล้วมันติดสีบัดนี้ อืมอืมอืมคักคักพี่น้องเอ้ยงามงามนับออกมาอีหละวันนี้พอตู้เราสิเนี่ยอืมมีแต่ฟอยอ่ะฝนเลยพี่ฝนบ่ยอดละถูทั้งผู้เอาฟอยปัดออกมาละพี่ฟอยอยู่ในก็มีเด้อพี่ฟอยมันยอดเราถูละปัดออกมาอืมอืมโอ้คัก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 โอ้ยเธอแบบ
มื้อเช้านี่ก็เด็กน้อยขึ้นมากวาดนี่
ว่าลูกว่าขึ้นมากวด
โดย
อืม
ใส่เพิ่นให้ขึ้นมากวาดนี่
อืมมีคนมาชมบ่มื้อนี้
ลูกบ่ได้อยู่ลูกหากมายามนี้
โอ้ หากมาแต่รวม
แม่น
คือรวมทุกมื้อเลยพักนะรวมบุญดิ
รวมบุญแน่
อืม
แล้วก็เพิ่นเลื่อนว่าเรื่องที่ว่าว่าสิเก็บเงินกันซื้องัวมากินฉลองโรงเรียนคนละสองแสนหั่นแล้วพอดีทั้งบ่เตียงเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้รวมแต่เรื่องบุญกองเขาแต่ว่าเรื่องที่ว่าค่างัวฉลองโรงเรียนเพิ่นบ่ให้ค่าสัตว์เพิ่นว่า
อืม อืม
เพิ่นบอกแบบนี้
อืมเพิ่นบ่ให้ฆ่าสัตว์
โดย
ให้ซื้อเอาเป็น
แม่นเพิ่น
นั่นโลด
เพิ่นสิเป็นคนซื้อเองเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่น
เห็นเพิ่นว่าแบบนี้
เพิ่นสิซื้อมาเอง
โดย
อืม
มีแต่ว่าให้เฮ็ดบุญกองข้าวนี่ซื่อๆแต่ว่าเฮ็ดฉลองพร้อมกันกับโรงเรียนได้
อืม อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เกี่ยวข้องกับโรงเรียนเพิ่นสิอันนั้นเองเพิ่นว่า
อืมเพิ่นสิจัดการเอง
โดย
อ๋อ
ตอนแรกก็ว่าสิซื้องัวค่าสู่บ่เตียงเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ฆ่าสัตว์ว่ะ
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
ก็เลยว่าสิเอาเงินที่ชวนว่าเก็บคนหนึ่งสองแสนหั่นสิเอามาใส่วัด
โอ้สิเอามาใส่วัดอีกบัดนี้
โดย
อืมอืมใช้อันโกยเจ้าเจ้าต้อมต้อมเข้าแล้วเฮาโกยเอามันจังบ่ควันเฮาต้อมเข้าแล้วเฮาเอาอันโกยมาโกยแล้วไปถอกเอาคันเฮากวดไปเรื่อยๆแล้วมันควันอืมจังซั่นล่ะประตูเอาอีกลำนี่ประตูอีกลำนึงค่ะประตูหาก็ได้ลำนึงเออสั่นล่ะเรียบร้อยแล้วทางในนี่พี่น้องเอ้ยเหลือแต่บันไดบาดนี้เหลือแต่บันดอกบันไดมานี่คือสิสำเร็จแล้วก็ทาสีบัดนี้อืมคัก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 เด้อเด้อ ตกลงนะมื้อมื้อใดมื้อหาค่ำบ่บุญบ้านเจ้า
โดย
เออสลองโรงเรียนก็มื้อหาค่ำ
แม่นมือพร้อมกันเลยกับ
อื
กับวัด
ม อืมอืมอืม อยู่บ้านเจ้านี่แบบบุญกองข้าวมันเป็นแนวใด
เพิ่นก็ อันนี้ ถ้าว่าอันนี้เก็บเงินซื้องัวแล้วก็ เพิ่นค่างัวหยังแล้วก็เพิ่นเอาข้าว
เอาข้าวลงโฮมบ่
แม่นเอาข้าวมาโฮมกันแล้วก็
อืม
ตกลงกันว่าข้าวหั้นสิ ขายขายข้าวที่ว่าเพิ่นเก็บ ข้าววัดหั้น
อืมอืม
ขายแล้วสิเอาเงินที่ส่วนเฮ็ดบุญกองข้าวหั้น สิมาเฮ็ดวัดบ่หรือว่าจั่งใดเพิ่นสิว่าแบบนี้
อื ม <coughs> กลางคืนมาเพิ่นก็งันบ่
งั้น
อืม
ไผอยากตั้งอิหยังตั้งกองบอกกองบุญหยังก็ได้
มีกองบุญบ่
มีผู้อันนั้นก็มี
อืมมีจักกอง
บางทีก็ กองหนึ่งบ่หรือสองกองปีกายนี่หั้นสองบ่ปีกายนี่
เออ อ๋อเอาเอาให้ว่ายอดขึ้นมาก่อน
ที่เพิ่นเฮ็ด
อยู่บ้านแม่มีแปดกองที่ปีนี้
อืม
ปั้นออกให้เบาเราสิทายาแนวเด้ มื้ออื่นก็หยุดพี่น้องเอ้ยทางน้องน้ำฝนก็บ่ได้นั่นดอกยันเรายากลูกยากเต้าเรา คนครอบน้ำครัว
โดย
แม่ลูกอ่อนแน่ ถ้าว่าเป็นคนโสดบ่สิแม่ก็สินั่นอยู่ โตผัดลูกน้อย ยากน้ำแรงน้ำง่ายน้ำพ่อน้ำแม่อยู่เฮือนอยู่ซาน เฮาไปวิทย์แล้วสบายอยู่ดอกบัดผู้อยู่ไปแล้วบัดนี้ดึงหน้าดึงหลัง
โดย
<laughs> เออ
โดยเฉพาะแม่ตู้เพิ่นบ่ได้ค่อยนึ่งข้าวตอนเช้านี่สิ
อืม โอเคเบิ่งมาเบิ่งทางพี่ก่อนบัดนี้ โอ้โธ่ เรียบร้อยแล้วทางพี่
เหลือสองแก๊สบ่ได้
เดี๋ยวสองแก๊ส ดีแล้วสิได้เอาไปเปลี่ยนเอาแนวอื่นนำ
คักเลย
อืม พอดีมันเดือก็เอากลับเมื่อเลยมื้อนี้ มื้อนั้นก็เอาพอดีเอาสีมาเลยสี L มันนะ
มันสีเหลือ
เดี๋ยวก็ยามันใครก่อนบ่พอ บ่พอสิแล่นไปหาเอาอีกบัดนี้ บัดบัดออกแล้วนี่เพราะว่าทางบ่ยอดเราสิทามาได้นี่ เอาเหล็กมาใส่ไม้พนักนี้ เดี๋ยวว่าบ่ใส่บ่ฟ้อนบ่ไล่ก้นขี้นั่ง
แบบใดก็ได้
อืมใส่ก็ได้ อืม แล้วแล้ววันนี้เดือคันใดอยู่หน่อยนึง ลงตารางก่อนบัดนี้โอ้โธ่คัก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  เดี๋ยวไปใส่กระโหลงปอดโป่ง อืมจังซี่ก็โอ้บัดมันแล้วก็หามาถูกันเหลื่อมมามากแล้วบัดนี้
โดย
อืม บ่ยอดเราเสร็จแล้วบ่บ่นี้
เสร็จแล้ว
คือ แม่นบ่
แม่นเมื่อวานนี้เด้
โอ้เราเสร็จวานนี้
โดย
แม่นสิบ่
ก็เสร็จแล้วเมื่อวานนี้เห็นแล้วเสร็จเลย
บ่ <sighs> พี่น้องเอ้ยซื้อปิ้งปลามามันสิตำมาพุงแน่
จะขู่ได้หรือเปล่าเนี่ย
หืม จักเด้อห้อยไผห้อยมันตัวใด คันห้อยใดใหญ่ก็สิแม่นติ ยักเพิ่นหาเกิบเพิ่น คู่ใดเด้เพิ่นว่า
เลี้ยงปิ้งเลี้ยง
<laughs> จักสิเป็นของไผ อืม
เคยใส่แล้วก็จำได้
เออเคยใส่แล้วจำได้ คักคักคักบาดนี้
เอ้อไปยามกลับ
ไปยามกลับอืมหนู
มีเวียกอิหยังจั่งใส่หั้น
หนูแก้เข้าป่าแล้ว ลงเฮือนล่ะ โอ้แห่นี่แห่ทรายนี่ อ่าปะนั่งอยู่พี่เดี๋ยวแม่สินั่นให้ปะนั่งอยู่พี่ก็ได้
ตัดแล้วนี่นะ
อืมนั่งลง อ่ะบาดนี้มานั่งพี่ก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> แห่กับทรายมาแล้วสั่งมาสีเทกันเปื้อนเนาะ อ่าสีเทกันเปื้อนพี่น้องเอ้ยก็เป็น อ่าเงินของพอทีเด้อล่ะเด้อซื้อแห่กับทราย
โดย
ว่า ซื้อล้านสี่พี่น้องเอ้ยเมื่อพู้นแหละจั่งสิแวะจ่ายเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมาแต่เช้าบ่ทันเพิ่นเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ่าอาจั่งใดก็ขอบมุกขอบใจไปทางพ่อทีล่ะเด้อ
โดย
โดย
ขอบคุญขอบคุณทางพ่อทีหลายๆเด้อ ที่ยัง สงสารและเมตตาลูกอยู่ ขอให้พ่อทีจงดีมีแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี บ่ว่าจะเดินทางไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัย ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ขอให้ร่างกายเข้มแข็ง บ่ว่าจะเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบให้รื่นเด้อ ขอให้ร่ำๆรวยๆ แล้วก็ที่สำคัญขอขอบบุญขอบคุณทาง แม่น้อยพ่องวนที่กับเพิ่นก็ยังสงสารลูกอยู่ ที่ยังสงสารลูกอยู่ตลอดมา ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี มี มีแต่สุขภาพแข็งแรง ขอขอบคุณทางพ่อใจดีแม่ใจดีทุกๆคนที่เพิ่นได้ยื่นมือเข้ามาช่วยทางลูก ขอให้ทางพ่อใจดีแม่ใจดี มีแต่สุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำๆรวยๆ ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่บุญ ที่เพิ่นยังเป็นสะพานบุญมาให้ทางลูกตลอด ขอให้ครอบครัวของแม่บุญจงมีสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อ สาธุ
โดยสาธุอ่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นเงินของไอทีเพิ่นเนาะให้ซื้อแห่กับทรายพี่น้องเพราะว่ามันบ่พอ อ่ามันยังท้องใส่นะ คือว่าไปยามแห้วว่าได้ทาน
ยามมาต้องทานเด้อมัน
อืมอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ดีใจนำทางน้องน้ำฝนเพิ่น
หางกุดขาด
ได้แต่หาง
เลย
หัวกระโตนไปไส
หางขาด
มันขาด
<laughs> คันตัวสงสัยหนูตัวใดตาบอดแล้วมันเข้ากับ ตัวใดมันตาบ่บอดแล้วมันถึกหางมันไปเลย <laughs>
หางขาดเลย
หางขาดเลย อืม นะพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็มื้อนี้ก็ ทางเฮาก็แห่ทรายพร้อมแล้วเนาะทางสร้างเพิ่นก็ เพิ่นก็ติดกะโหลคันใด รุ่นไปนำกันว่าทางเพิ่นสิเฮ็ดหยังต่อแหน่มื้อนี้หรือว่าสิทาสีบ่ หรือว่าเพิ่นสิเทกันเปื้อนบ่เนาะ มื้ออื่นนี่หยุดเด้อฝนเด้อแม่หยุดอืมเจ้าก็บ่เป็นหยังดอกอ่าที่แรกแม่ก็อยากเอาเจ้าเมืออยู่บัดนี้มาคิดเบิ่งคักๆแล้วก็
โดย
เจ้าก็มีลูกน้อยนะอืมเจ้าก็ต้องปะครอบปะครัวเจ้าเมือ
โดย โดย
แม่ก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าแม่ก็มี คนนำบ้านมีลูกมีหลานหลายคนอยู่อืม
โดย
ถ้าผู้ใดว่างๆเนาะถ้า เพิ่นเห็นผู้ใดอยากช่วยก็ช่วยพี่น้องเอ้ยแจกข้าวปุ้นมื้ออื่นนี่มื้ออื่นก็สิออกไปเอาแต่เช้าทางน้องน้ำฝนถ้าว่าเราเป็นคนแบบ โสดว่าสิก็เมื่อได้อยู่อันนี้ลูกน้อยมันน้องแนงอยู่เมื่อก็ผู้ดีอีตนคนน้อย
โดย
<laughs> เพื่อสิได้มาคันเมื่อก็แม่นเมื่อแต่มื้อแลงนี่เด้พี่น้องเอ้ยมื้อฮื้อผู้สิได้มาส่งเนาะ
โดย
อ่ามันก็ต้องแบบนั้นคันสิมาเอามื้ออื่นมันมันบ่มีเวลา
แม่น
เพราะเพราะว่ามื้ออื่นแม่ต้องลงไปเอาข้าวปุ้นแล้วก็ต้องเมื่อจัดอยู่ทางบ้าน
โดย
คันมื้ออื่นสิมาเอาเจ้าแล้วเอาข้าวปุ้นแม่นบ่ทัน เพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อยากให้พ้อตอนเที่ยงเนาะอยากให้ทันตอนเที่ยง
โดย
ต้องให้ทางพระเพิ่นหรือว่าทางยาคูได้ฉันข้าวปุ้นนำ ติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปพ้อกันพุ่นแหละมื้ออื่นนี่อยู่โรงทานบุญกองข้าวบ้านโคกใหญ่ แจกโรงทานข้าวปุ้น เฮ็ด ส่ำศรัทธาของเฮามีเนาะ
โดย
พ้อกันมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย แจกโรงทานมื้อนี้ก็ยังรับส่งสร้างอยู่มื้ออื่นก็ถือว่าหยุดมื้ออื่นนี่พุ่นละเลิกบุญพุ่นละจั่งสิได้มาสิได้ไปรับสร้างเพิ่นมาคือเก่าเฮาก็อยากให้มันแล้วเนาะหาคลิปนี้อำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบมุกขอบใจทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจโดยตลอดแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนที่ไว้วางใจสาวบุญเด้อขอบมุกขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแรงบุญค้ำนำสู่ความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อที่ไว้วางใจสาวบุญเนาะขอตัวลาพาจากก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำบายด
โดย โดยสบายดี
ี